สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ FC ก็มาเจอกับผมอีกคลิปนะครับทางช่องดูดีๆมีเฮ Channel มาเจอกันกับแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนะครับผม วันนี้ก็มีข้อมูลเลขดับแต้มรวม3ตัวบนมาเสนอเพื่อนๆนะครับผม ประจำงวดวันที่ 16 เดือน 4 2566 นะครับผมสูตรนี้ก็ดับ ยาวเดินดีนะครับ13งวดติดๆยังไม่หลุดนะครับผมก่อนที่เราจะไปดูหลักการวิธีคิดคำนวณของสูตรนี้ก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่แนะนำให้ไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดก่อนนำข้อมูลไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูตรก็คือสูตรนะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังเป็นการคาดเดา ในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่ 16/04/2566 สูตรนี้ที่ผมนำเสนอเพื่อนๆผมเองก็ไม่ทราบได้ว่าสูตรจะเดินต่อได้อีกหรือไม่แต้มรวม3ตัวบนจะออกแต้มอะไรอันนี้ก็ไม่มีใครทราบได้จริงๆนะครับผม ก็ก่อนนำข้อมูลไปใช้ก็ให้คิดกันเยอะๆนะครับผมก็เตือนกันทุกคลิป สูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกันให้เข้าใจตามนี้นะครับผมมันไม่มีอะไร แน่นอนนะครับมันไม่มีอะไรแน่นอนเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับผม ครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือแม่สูตรเลขดับแต้มรวม3ตัวบนนะครับสำหรับสูตรนี้ดับผ่านมาแล้ว13งวดติดๆนะครับผมประจำงวดวันที่16เดือน4 2566นะครับให้ดับไว้อยู่ที่แต้มหนึ่งนะครับ เราก็มาดูที่มาที่ไปของแต้มหนึ่งนะครับว่ามันจะดับ ผ่านเอาอยู่ไหมหลักการวิธีครับคิดคำนวณนะครับเราจะมีเลขคงที่2วางไว้ตำแหน่งนี้นะครับผม เราก็ดึง หลัก พันนะครับมาวางไว้และอีกตำแหน่งหนึ่งก็ จะเป็นเลข9นะครับเป็นเลข9หลักพันก็จะเป็นเลข7นะครับ9บวก7เราก็จะได้6นะครับผม แล้วก็2บวก7เราก็จะได้9นะครับอันนี้เป็นการบวกร้อยพวงมาลัยก่อนนะครับบวกร้อยพวงมาลัยก่อน แล้วก็6บวก9เราก็จะได้15นะครับผม สเต็ปต่อไปก็ดึง6ตัวนี้นะครับมาบวกกับ5ตัวนี้นะครับผม6บวก5เราก็จะได้11ก็คือ1นั่นเองนะครับประจำงวดวันที่16 04 66 นะครับผม ใครอยากรู้ว่าเลขตำแหน่งนี้มาจากไหนนะครับ แต่ตำแหน่งนี้ก็คือหลักพันนะครับ หลักพัน ใครอยากรู้ว่าเลขตำแหน่งนี้นะครับ มาจากเลขหลักไหนนะครับผมก็ให้พิมพ์บวกหนึ่งเข้ามานะครับ ให้พิมพ์บวกหนึ่งเข้ามาแล้วผมจะเข้ามาเฉลยให้นะครับว่าเลขตำแหน่งนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับผม ถ้าใครอยากรู้นะครับ ใครอยากได้แม่สูตรนี้ก็ให้พิมพ์บวกหนึ่งเข้ามานะครับ ผมจะมาคอมเมนต์ มาตอบใต้คอมเมนต์ให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ ผมก็น่าจะจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับพรุ่งนี้มะรืนนะครับ ผมก็จะมานำเสนอสูตรอื่นๆให้ได้ชมได้ดูกันนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม